ตอนนี้นะครับผมเดินทางมาที่โรงแล่ปลาไหลที่จังหวัดระนองครับ ซึ่งปลาไหลนั้นเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่นิยมนำมาแล่เอากระเพาะครับ
ใช่ครับ
อุปกรณ์นี่ใช้อะไรครับพี่
เดี๋ยวเราใช้มีดอันเดียวพอ
ใช้มีดอันเดียวพอละอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าการแล่กระเพาะปลาไหลนี่จะเหมือนหรือว่าต่างจากปลาเมียนยังไงครับ
ครับผม นี่ก็คือถุงลมของมันนะเนี่ย ที่ขาวๆอยู่ข้างในนี้ เนี่ยครับ แค่นี้เอง
อึ๊บ
ได้แล้ว
เสร็จแล้วเหรอครับ
ครับผม
ใช้มือเผลอแป๊บเดียวเอามือดึงออกมาเลย
ครับผม
ไม่ต้องเอามีดเข้าไปตัดอะไรอย่างนี้เลยครับ
ไม่ต้องไม่ต้องครับ
อ๋อ ออกมานี่ก็คืออุ้ยแต่อันนี้ยาวมากครับ นี่คือส่วนถุงลมของปลาไหล จะต่างจากของปลาเมียนเพราะของปลาเมียนจะดูอ้วนๆใหญ่ๆแต่ว่าอันนี้จะยาวๆเพราะว่าคงจะตามรูปทรงของปลาไหลที่มันยาวๆทำอะไรต่อกับกระเพาะอันนี้ถุงลมอันนี้
ครับผม ก็ล้างสักนิดหน่อย
ล้าง
ก็พอแล้ว
อ่านี่ครับกระเพาะปลาไหลที่ล้างเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปคือการตากครับ และที่ผมลากออกมานี่ไม่ใช่ราวตากผ้านะครับอันนี้คือที่ตากปลาไหลครับ
การที่ต้องตากกระเพาะปลาไหลแบบนี้นะครับ ก็เพื่อให้กระเพาะนั้นทิ้งตัวตรงได้รูปครับ แล้วก็ยังประหยัดพื้นที่เคลื่อนย้ายก็สะดวกครับ
ฝนตกเราลากเข้าบ้านได้เลย
ถูกต้อง
มีสองชั้นด้วย
ครับผม
ตากทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับ กระเพาะปลาไหลก็จะแห้งสนิทครับ
จากสีขาวๆตอนแรกก็จะเปลี่ยนเป็นสีใสๆขุ่นๆหน่อยออกเหลืองๆขุ่นๆนะครับ แล้วก็แข็งทีเดียวนะครับนะนี่คือว่าพี่หนึ่งบอกว่าใช้ได้แล้ว
กระเพาะปลาไหลตากแห้งแบบนี้นะครับ สามารถนำไปตุ๋นรับประทานได้เลยครับ แต่โดยส่วนมากแล้วก็จะนิยมแบบทอดมากกว่าครับ ซึ่งผมก็ได้เดินทางตามเส้นทางกระเพาะปลาไหลไปยังโรงงานที่จังหวัดราชบุรีนะครับ เพื่อติดตามดูขั้นตอนการทอดกระเพาะปลาครับ
ครับ
ครับผม
ผมเห็นกระเพาะปลานี่แบบหน้าตาแปลกๆเต็มไปหมดเลย
ฮะ
นี่มีปลาอะไรบ้างครับเฮีย
ส่วนใหญ่มันก็เป็นปลาพวกปลาทะเลครับ
ปลาทะเลอะครับ
แล้วก็ปลาน้ำจืด
อ๋อปลาน้ำจืดก็มีอะครับ
มีครับมี
ปลาที่นิยมนำมาทำกระเพาะปลาทอดนะครับ นอกจากปลาไหลแล้วก็ยังมีปลาชนิดอื่นอีกครับ เช่น ปลาริวกิว ปลากด ปลาจวด ปลากระพง ปลาตาหวาน หรือว่าปลาน้ำจืดอย่างปลาม้าก็ใช้ได้ครับ ซึ่งกระเพาะปลาทั้งหมดนั้นนะครับ ก็จะถูกส่งไปที่แผนกทอดครับ
อ่าขั้นตอนแรกจะทอดกระเพาะปลานี่ทำไงครับพี่ตุ๋ย
ครับก็เราดูที่เทอร์โมมิเตอร์ว่าได้ระดับร้อยฝาขึ้นไปแล้ว
ครับ ร้อยกว่าองศาขึ้นไป
เราก็เอากระเพาะปลานี่ใส่ลงไป ในเตาอุ่น
เหรอครับต้องอุ่นก่อน
ครับอุ่นก่อนครับ
ทำไมอะพี่ทำไมต้องอุ่นก่อน
คือให้กระเพาะปลามันย่อยให้มันนิ่ม
ครับ
ครับผม
กระเพาะปลาที่อุ่นได้ที่แล้วนะครับ ก็จะเริ่มลอยขึ้นมาครับ ซึ่งก็จะถูกตักมาใส่ในถังถัดมาที่น้ำมันมีอุณหภูมิสูงกว่าครับ
กระเพาะปลานะครับที่เอาขึ้นมาจากถังแรกแล้วมาใส่ถังที่สองที่น้ำมันร้อนๆนะครับพอใส่ไปปุ๊บนี่ขยายตัวขึ้นมาคือใหญ่มากสองเท่าสามเท่าเลยครับใหญ่เต็มถังเลยตอนนี้ โอ้นี่ใช้ได้ยังพี่ตุ๋ย
ได้แล้วครับ
ใหญ่มากแล้วพี่
สังเกตดูว่ามันเหมือน้
โอ
กระบอกข้าวหลามตะแป้นแล้วใช้ได้ครับ
กระบอกข้าวหลามอะไรนะ
ข้าวหลามตะแป้นฮะ
ตาแป้นคือใครพี่
อ๋อคนทำข้าวหลามครับ
คนทำข้าวหลาม
อ่า
โอ้ นี่แบบนี่เพิ่งทอดขึ้นมาใหม่ๆนะครับอันใหญ่เท่านี้ใหญ่เท่าไหนลองเทียบกับก่อนทอดนี่
ครับผม
ใหญ่ขึ้นผมว่าไม่ใช่สองเท่านะพี่นี่ประมาณสามเท่าได้นะโอ้โหใหญ่มาก
ครับ
นี่แหละครับคือหน้าตาของกระเพาะปลาทอดครับซึ่งจริงๆแล้วก็จะคล้ายๆกับหนังหมูทอดแช่น้ำนะครับแต่ถ้าเราสังเกตดีๆก็จะเห็นว่าโพรงอากาศของกระเพาะปลาจะเล็กและละเอียดกว่าส่วนของหนังหมูก็จะใหญ่กว่าครับในส่วนของรสสัมผัสนั้นกระเพาะปลาจะมีความเหนียวนุ่มหยุ่นๆครับในขณะที่หนังหมูก็จะกระด้างกว่าเวลาไปซื้อก็ต้องเลือกกันให้ถูกนะครับ กระเพาะปลาที่ทอดเสร็จแล้วนะครับจะถูกนำมาเรียงลงในถุงทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับระวังไม่ให้แตกหักจากนั้นก็จะปิดผนึกกันอากาศเข้าครับโดยแบ่งตามประเภทของปลาต่างๆแล้วก็นำมาตั้งเรียงกันไว้ ก่อนจะถูกส่งขายไปยังตลาดทั่วประเทศครับ และจากเรื่องราวของกระเพาะปลาทอดนะครับผมว่าตอนนี้เรากลับไปดูกระเพาะปลาราคาแพงอย่างปลาเมี้ยนกันต่อดีกว่าครับว่าจะมีเทคนิคเคล็ดลับในการดูแลที่พิเศษขนาดไหนครับ
ต้องบอกว่าเป็นกระเพาะปลาที่ไฮโซมากๆเลยนะคะ <laughs> ตากแอร์นะคะ
ครับ
โอ้โห อันนี้ก็คือตากแอร์เพื่ออะไรทำไมเราถึงต้องต้องตากแอร์คะพี่บัง
คือตากแอร์ในส่วนตัวผมผมว่าอ่าอ่าอุณหภูมิมันมันมันกำลังเหมาะ
อืม
มันเหมาะแก่การที่เราจะแต่งทรงของมันได้ง่าย
อืม
ถ้าตากแดดเนี่ยมันแดดมันจัดแล้วมันจะแข็งไว มันจะแห้งไวแล้วเราจะตัดจัดทรงได้ยากมันจะทำให้กระเพาะปลาไม่ไม่ไม่สวย
การจัดทรงกระเพาะปลานี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากค่ะ เพื่อให้รูปทรงของกระเพาะปลาออกมาสวยงามตามแบบที่ลูกค้าต้องการ พี่บังเล็บจึงต้องคอยแวะเวียนเข้ามาจัดแต่งทรงเกือบทุกๆชั่วโมง จนกว่ากระเพาะปลาจะแข็งตัวค่ะ และใช้เวลาอีกประมาณ สามถึงห้า วัน กว่าจะแห้งสนิท เป็นกระเพาะปลาที่สมบูรณ์ค่ะ
ใช่ครับ
นี่ดูจากลักษณะนะคะก็คือจะเป็นใสๆเหมือนกับเรซินค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งเลยทีเดียวค่ะ อันนี้คือพร้อมขายแล้วนี่เราเราไปขายให้ใครหรือว่าใครมารับซื้ออะ
ใช่ ส่วนใหญ่แล้วเป็นพ่อค้าคนจีน
ค่ะ
ที่นิยมมาซื้อกัน
อืม และนี่ก็คือถุงลมปลาเมียนะคะ ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วก็พร้อมจำหน่ายแล้วค่ะ
โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
โอ้โห ครับ
เรียกมาทั้งชีวิตว่ากระเพาะปลานะครับแต่จริงๆแล้วคือถุงลมปลานั่นเองนะฮะโอ้โหเดี๋ยววันนี้ไปสั่งเลยครับขอถุงลมปลาถ้วยหนึ่ง
อืม ใช่แล้วครับถ้า
<laughs> จะมีคนรู้เรื่องไหม
เฮียไม่ได้ดูเฮียตอบไม่ได้แน่นอนครับอ่าแต่ว่าเรียกให้ถูกก็คือกระเพาะลมปลานั่นเองครับแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งครับที่หลงลืมไม่ได้และต้องให้ค่าไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือการจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัดนี้นะครับเราจะได้มีปลานะครับมีกินมีใช้ตลอดไปอย่างเพียงพอครับ
<laughs> ครับ ครับ พลิกมุมใหม่ใส่ใจโลก คุณผู้ชมคงเคยได้ยินว่าสารพิษจอมวายร้ายจากน้ำมันทอดอาหารซ้ำเสื่อมสภาพทำให้เรามีโอกาสเป็นโรคความดันโลหิตสูงและมะเร็งได้ใช่ไหมล่ะครับซึ่งคนไทยเรานั้นบริโภคน้ำมันพืชประมาณ แปดแสน ตันต่อปีนั่นเท่ากับน้ำมันพืชประมาณ เก้าพัน ขวดและมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีผลการศึกษาวิจัยพบว่าเป็นการใช้น้ำมันทอดซ้ำเสื่อมสภาพอีกด้วยนะครับส่วนน้ำมันใช้แล้วบางส่วนที่ถูกเททิ้งลงท่อระบายน้ำก็ยังทำร้ายสิ่งแวดล้อมของโลกทางอ้อมอีกด้วยครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและสิ่งแวดล้อมหยุดใช้น้ำมันทอดซ้ำแล้วแปรสภาพน้ำมันนั้นให้กลายเป็นไบโอดีเซลกันเถอะครับซึ่งถ้าทำได้นะครับเราก็จะมีแหล่งพลังงานทดแทนใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์รอบต่ำได้ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยล้านลิตรต่อปีเลยนะครับวิธีใส่ใจโลกแบบนี้ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับปรับวิธีคิดหันมาเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้น้ำมันในการทำอาหารเท่านั้นเองครับ
ประเพณีวิถีชีวิตและกิจวัตรประจำค่ำคืนของลูกผู้ชายเมืองเพชร บททดสอบพละกำลังของวัวบนผืนนา กีฬาที่เป็นมากกว่าการแข่งขันกับความผูกพันของคนกับวัว
ถ้าแก่แล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ
เลี้ยงจนตาย
เลี้ยงมาเป็นเพื่อนกันจริงๆ
รักกันจริงวัวมันรู้
ติดตามเส้นทางชีวิตของวัวลานอาชีพและเด็กเลี้ยงวัวเมืองเพชรได้ในกบนอกกะลาศุกร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ สองทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์
เห็นแล้วล่ะถ้าไม่มีเชือก
ตัวเล็กไปหนึ่งตัวตอนนี้อวนสุดท้ายค่ะติดมาอีกหนึ่งตัวแล้วค่ะ โอ้ อันนี้ตัวใหญ่มาก โอ้อันนี้นี่คือตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้นี่ใหญ่สุดยังคะพี่บัง
ยังครับยังครับ
มีใหญ่กว่านี้อีกเหรอคะ
ครับ
ตัวนี้สักกี่โลคะพี่
ตัวนี้ประมาณสิบกว่าโลครับผมสิบโลสิบกว่าโลครับ
โอ้ย เหมือนนักตกปลาเลยค่ะที่เวลาเขาถือกันเวลาได้ปลา นี่คือโฉมหน้าของปลาเมียนตัวสักประมาณสิบกว่าโล
แต่ว่านักตกปลาเขาหมุนอีกทางนึงครับ
อ้าว